ารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ติดตามการกำจัดผักตบชวาและเศษสวะกว่า หนึ่งพัน ตัน ที่สะพานแม่สอยพัฒนาอำเภอจอมทอง ให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยปลัดจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการโครงการชลประทานที่หนึ่งเชียงใหม่หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นายอำเภอจอมทองและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมได้ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามการกำจัดผักตบชวาและเศษสวะที่กีดขวางทางน้ำที่บริเวณสะพานแม่สอยพัฒนาซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงในเขตพื้นที่หมู่บ้านแม่สอยตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำและป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งค่ะ
ซึ่งบริเวณดังกล่าวครับมีผักตบชวาเศษวัชพืชและเศษสวะที่ไหลมากับน้ำติดค้างอยู่บริเวณตอม่อสะพานจนอัดแน่นเต็มพื้นที่ความกว้างของลำน้ำปิงนะครับซึ่งจากการประเมินคาดว่ามีเนื้อที่กว่า สองพัน ตารางเมตรหรือว่าประมาณ สิบสองจุดห้า ไร่มีปริมาณรวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน ตันครับโดยขณะนี้โครงการชลประทานที่หนึ่งสำนักงานชลประทานเชียงใหม่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ได้ร่วมกันกำจัดโดยการนำรถแบ็คโฮแขนยาวรวมถึงรถขุดแล้วก็เครื่องจักรมาแหวกเศษสวะออกนะครับเพื่อเปิดช่องให้น้ำสามารถไหลผ่านได้สะดวกยิ่งขึ้นรวมถึงตักเศษสวะขึ้นมากองไว้บนพื้นบกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เศษสวะเหล่านี้ไปดันตอม่อสะพานจนเกิดความเสียหายนะครับ จำนวนไม่น้อยจริงๆแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
สิบสองจุดห้า ไร่นี่เป็นแค่การประเมินเท่านั้นนะครับ